สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมNANDORNนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Escape Fishstop นะครับผมแบบ 3D นะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Fishstop คืออะไรนะครับนะ ช่างมันเถอะนะครับ อย่าไปสนใจเลยนะครับนะก็นี่ก็เป็นชื่อเกมนะครับผมโอเคนะครับผมก็ผมไม่รู้อะผมเห็นว่าเกมนี้เขา เล่นกันเยอะนะครับผมยูทูบเบอร์คือเขาเล่นกันเยอะมากนะครับผมก็เลยลองเล่นดูนะครับเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่นกัน ผมก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะครับผมนะ ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันหมดกระแสไปแล้วหรือยังนะครับผมแต่ว่าผม ขอลองมาเล่นหน่อยละกันนะครับผมยังไม่เคยเล่นนะครับเคยเห็นแต่คนอื่นเขาเล่นนะครับ โอเคตั้งค่านะครับผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้แล้วกันนะ แต่ทำไมเสียงดนตรีหน้าเมนูนี่มันคุ้นๆนะแผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละไปเถอะครับท่านผู้ชมเกมหลักเลยครับ โอเค อันนี้คืออะไรอะระเบียงยามพบแววเสียงเล่ไล่เล่ไล่เล่ไล่เหรอกำแพงสีขาวอะไรเนี่ยหุบเหวอันโหดร้ายเหรอ เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับผมด่านที่3แต่ผมต้องเล่นด่านแรกใช่ไหม โอเคเป็นด่านโรงพยาบาล โอเคปะ กำลังโหลดอะไรเนี่ยถึงแม้ว่าเกมนี้จะสนุกแค่ไหนแต่ก็อย่าลืมหายใจยังอ่านไม่จบเลยกำแพงสีขาว โอ้ ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉันมีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถคนหนึ่งรวบตัวฉันอีกคนก็เอาถุงมาคลุมหัวฉันและทุกๆอย่างก็มืดลงไปรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว ที่ไหนเหรอ ยุยWSD เพื่อการเดินนะครับแล้วก็อุ๊ย
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
ใช่ตื่นแล้ว
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว
เปิดทำไมอ่ะ
แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น
ก็ไม่ตื่นไงเพราะไม่ชอบไง
พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
<laughs> เอ
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อที่ไหนอ่ะ
แล้วเธอเป็นใคร
นั่นน่ะสิ
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา สวัสดี ฉันชื่อปรีดา
รีดา
ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
ว้าวดังมาจากลำโพงด้วย
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า
อุ้ย
การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
แล้วอะไรเป็นอันตรายล่ะ
คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป
แล้วเรื่องอะไรล่ะที่อันตรายน่ะฮะ
แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ
เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ
อ้าว
การปรับทัศนคติแบบ 4.0
เอ๊ะ แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
แล้วผมผิดอะไรเนี่ย
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป
นั่นน่ะสิ
หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่
ทำอะไร ไม่รู้พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เอาเถอะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้
โอเคอธิบายมา
วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
อ๋อ
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
อะไร
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
โอ้แค่ไปซื้อจากร้านอื่นเองจะเป็นอะไรไป
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่ งั้นหรอ
แค่ซื้อไฟแช็กจากร้านอื่นก็ไม่ได้เลยยังไงฮะ
คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
โอ้เขาบอกว่าสนุกด้วย แล้วเนี่ยอะไรอ่ะผมมองไม่เห็นนะมันเขียนว่าอะไรอ่ะผมต้องปรับภาพไหม ปรับมันชัดขึ้นไหมให้มันชัดขึ้นนะครับ ลองปรับดูนะครับเขาเขียนว่าอะไรตรงนั้น ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะอ๋อโอเคกลับปรับคอมไม่ไหวนะครับคอมรับไม่ไหว โอเค ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะทำไมมันคุ้นๆจัง โอ้ ผมไม่อยากหันไปตรงเตียงเลยนะผู้ชม คือโอ้ ไม่ไหวไหมครับไม่ไหวคอมกากเกินเขาบอกปลดล็อกประตูให้แล้วนี่เหรอ ว้าว Minecraft Minecraft อะไรเนี่ย ไม่มีชักโครกให้แกหรอก <laughs> แล้วไงอ่ะ ได้กุญแจมาดอกหนึ่ง เอามาทำอะไร น่าต้องเอาเปิดแหละเนาะ เปิดเพื่อจะออกไปจากที่นี่ใช่ไหม เมาส์ขวาใช้ไอเทม อ๋อเมาส์ขวาใช้ไอเทมเฮ้ยแต่ว่ามันกด F ก็ได้นะท่านผู้ชม กด F ก็ได้ เฮ้ยตัวนี้มีสวิตช์เปิดไฟนี่ อ๋อเปิดไฟแล้วว้าวสว่างขึ้นมาเยอะเลย โอเคใช้ไอเทมปลดล็อก เปิด โอ้โหมืดตื้อเลย อะไรวะ เสียงอะไร
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
อ้าว นี่แสดงว่าผมผิดใช่ไหมเนี่ย
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่ตกใจครับผมไม่ตกใจเลย
Hello.
What the อะไรเนี่ย เปิดได้ไหม อยากเข้าไปอ่ะ เข้าไปหาผีนางรำ ตรงนี้มีส้ม โอ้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 หนีดีกว่าครับท่านผู้ชม เฮ้ยอยากเข้าไปอ่ะ ผีนางรำอยู่ในเนี้ย ราตรีเหรอ ราตรีหรือเปล่า ชึบ โอเคเปิดปิดไฟได้ ขอเปิดไฟก่อนอู้มี stamina ด้วยเหรอ โอเคสุดยอด เฮ้ยเหมือนตรงมุมมันจะเป็นถุงข้าวสารอะไรก็ไม่รู้อะท่านผู้ชม ให้เราเก็บห้าถุงด้วยนะ โอเคนี่กุญแจ ได้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น ขอเปิดไฟเนี่ยมืดกันเนี่ยจะปิดอะไรกันนะกันหนาไฟเนี่ยปิดทำไม โอเค เราจะเข้าไปหาผีนางรำตัวนี้นะครับ ใช่ผีนางรำ ผีราตรีจาก Home Sweet Home 2 ใช่ไหมเนี่ย เขาจะทำอะไรเราไหมเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย ถุงข้าวสาร แล้วก็อะไรเนี่ยกุญแจ ไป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 อู้ ไปเถอะครับ อะไรอ่ะ ฮึบฮึบฮึบจะฮึบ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 พอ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 ไปละ ไปละไม่สนละ <laughs> ไปต่อละไปต่อละ โอเคภาพอาจจะเบลอๆหรืออะไรหน่อยนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับผมพอดีคอมขี้กากนะครับผม คอมสเปคไม่ได้แรงนะครับผม โอ้โห มืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ด้วย My God คุ้นๆนะเนี่ย ที่นี้เนี่ย คือเราอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมตอนเนี้ย เฮ้ยถุงข้าวสาร เก็บโอ้โหเสียงเก็บนี่สุดยอดมาก เปิด ไม่ก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดี เข้าไปอุ้ยจุ๋ม โอเคเก็บไป3ถุงแล้ว แล้วเสียงเปิดประตูนี่คือแบบ Minecraft เลยเนี่ย <laughs> ต้องไปไหนต่อเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมีสวิตช์ไฟนะเปิดดูดิ โอ้สว่างเลย นี่วิ่งได้นี่มี stamina ด้วย เปิดดิ มืดเนี่ย โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ อ๋อตรงนี้มีทางลง ลงไปเถอะ เปิดไฟ สุดยอดไปเลย โอ้
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
เห็น
มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
ใช่ ลิฟต์
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วไง
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว
ดีแล้วแหละที่พูดให้ฟัง
คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ
ต่อต้านอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่
ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่
จัดมาดิ
เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
จัดมาดิ บอกว่าจัดมาดิอุ้ย เออฮืออะฮือไม่เห็นเป็นไรเลย เฉยๆ
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ
หึหึ เอาล่ะ
ฮึฮึ
งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
<laughs> อุ้ย ขอบคุณมากที่เปิดลิฟต์ให้ ขึ้นลิฟต์เหรอ โหนี่ลิฟต์เหรอลิฟต์มีกระเบื้องด้วย ลิฟต์มีกระเบื้อง มีกระจุยโหไฮเทคมาก นี่ลิฟต์อะไรเนี่ย
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
จำได้ทำไม
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น
แต่ผมไม่เชื่อไง
และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
ก็ผมคนดีไงคนดี
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน
เอาจัดการเลยแก
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
โอ้โหลื่นล้มเลยเหรอ
แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
โหดเกิน
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
อ๋อฮะ
เชื่อฉันนะ
เชื่อทำไมอ่ะ
โดนกัดแค่นิดเดียว
ฮะ
ไม่เจ็บหรอก
โดนกัดเหรอ
เดี๋ยวก็ตาย
อะไรโดนกัดอะไรโดนกัดแค่นิดเดียวแล้วก็ตายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะยี่ อะไร DMC โจ โจเพลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออไม่รู้เกิดทันหรือเปล่าเพลงอะไรก็ไม่รู้โย
คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย
จุย อ้าว
ใกล้ตายใกล้ตายไปคุณสักที
โย อ้าวเคยตายด้วยอ๋อสุดยอด เออก็ต้องตาย โดยมีการ กด C รู้แล้ว ต้องตายรู้แล้ว อะไรอ่ะ ตรงนี้ อ๋อโอเคมันเปิดอยู่แล้วนะครับผม โอเค โย่ spacebar เพื่อมองด้านหลังเหรอ โอ้ มองทำไม ไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมมันคุ้นๆจังอะ มีวีลแชร์มาตรงนี้อารยาหรือเปล่าเนี่ย เอ้าเราจะเข้าไปยังไงอะ เฮ้ยข้างนั้นมีข้างนั้นอะไรข้างในมีตู้ ข้างในมีตู้อะ มีตู้ข้างในห้องเมื่อกี้ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรข้างหลังเนี่ย เฮ้ยทำไมเพลงอะไรขึ้นนี่ มีปัญหาเข้ามาแล้วอะไรล่ะ ปิด ไม่เอา เฮ้ยเอ้ยเป๊ปซี่เก็บอะไรอ่ะ โยเอาจื้อฮือเอาพังประตูได้ด้วยเหรอ ไหนกด spacebar ดิเย้ยเย้ยเย้ยเฮ้ยเอาเซอร์นี่จะไม่น่าจะหมดโยโอ้ อะไรอะมี เกิดความเสียหายอะไรแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ เฮ้ยยื รู้แล้วไม่ทำใจอ้าว
งั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่
อะไรอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
อะไรอะพูดอะไรเมื่อกี้ฟังไม่ทัน ยุย จะ อะไรอะชั่วพริบตาที่ขาของฉันก้าวเอาเข้าตู้ฉันก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป อะไรเนี่ยสถิติใหม่10 นาที 31เหรอ นี่คือสถิติผมเหรอ สถิติอะไรอะ เฮ้ย เอาจบแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมันมีคลังแสงตรงนี้คืออะไร กุญแจเหรอเนี่ย กุญแจนะครับผมอุปกรณ์สีเงินใช้ปลดล็อกประตูสามารถเก็บรวมกันได้ อ๋อเป็นกุญแจแล้วนี่อะไรอ่ะไอ้น้ำดื่มน้ำดื่มนี่เป็นขวดเป๊ปซี่มาเลยเครื่องดื่มน้ำอัดลมใสกลิ่นมะนาวปราศจากคาเฟอีนมีขายในมากกว่า190ประเทศและติดอันดับ2ของน้ำอัดลมทั่วโลกเมื่อดื่มแล้วพลังงานจะถูกฟื้นฟูจนเต็มอ๋อ แล้วเมื่อกี้ผมโดนใครไล่อะพี่ โดนลุงไล่เหรอ ไฟแช็กนะผมให้แสงสว่างโอเคโดยไม่ใช้แบตเตอรี่ด้วย โอ้โหเพลง <laughs> เฮ้ยเล่นต่ออีกได้ไหมเนี่ยหรือว่าจะแยกเป็นคลิปดี อ่ะงั้นผมขอแยกเป็นคลิป2เลยละกันนะครับผมนะโอเคนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะและเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะครับผมสำหรับเกม Escape Fishstop นะครับผมนะ ค่อยมาต่อกันนะครับผมกับด่านด่านอะไรอะ ด่านนี้ใช่ไหมโอเคด่านนี้นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ